ช่วยแนะนำหน่อยช่วยแนะนำหน่อยนะ
ครับผม
ส่งมาทางนี้มา
25นะครับ
ทำไมอะฮะ
สี่ใบเลยครับ
เราเป็นลูกแม่ของเปลี่ยนนายเราต้องช่วยพ่อเดี๋ยว แม่นะ จะมาเอาไปได้ยังไงไม่ได้เราต้องอนุโมทนาสาธุกันนะครับนี่ครับผมนึงบอกว่าตุ๊กตายังพอมีเข้าไปถามได้เลยนี่ฮะนี่ในมือนี่ครับในมือเราให้ก่อนเลยเราไม่รอนะครับนะทุกคนมาได้เลย
27 รับตังค์ก่อนนะแม่นะอย่าลืม
นี่แหละนี่ครับที่สิ่งที่เราทำ
เดี๋ยวรอผู้ใหญ่บ้านยืนยันก่อน
แป๊บหนึ่งแป๊บเดียว
30
เอาประคองหน่อยครับ
เอาประคองหน่อยนะไปครับยายเก็บตังค์
เดี๋ยวพัดประคองลงลูกอันนี้ฮะนี่ลูกชายเดี๋ยวยายเดี๋ยว
เอายายหารองเท้า
รองเท้าโอ้โหเรา ไม่เดี๋ยวค่อยมาหายายเดี๋ยวค่อยมาหาเดี๋ยวเดินขึ้นมาหาไม่เป็นไร
31 ได้เก็บเท้า
อ๋อ โอ้หินว่ะ เราก็ลืมไปเขาเก็บเท้าไว้เลย
พายายไป
ภาพเลยไปใส่เป๋าให้ดีนะจ๊ะรูปรอใส่ให้ดีเดี๋ยวหายตังใส่ดี นะครับห่วงที่สุดคือ2ใบเทาเนี่ยฮะอย่าให้หายนะ มันเคยหายนะไม่ใช่ไม่เคยหายนะเคยหายนะเก็บไว้เรียบร้อยเก็บให้ดีนะครับ
นะครับด้วยความห่วงใยจาก
ใส่ห่วงใยจากเรานะครับกลัวจะเดี๋ยวจะเดินย้อนมายังไม่ได้ นะครับมันหายไม่ได้เสียดายนะครับ
คุณรุ่งเรือง พี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
เงินทองไม่ได้หามาง่ายๆนะครับนะไม่ได้หามาง่ายๆจริงๆนะครับพี่ท็อปกว่าจะไล่นู่นนั่นทำตุ๊กตาหาทุนหาอะไรเราไม่อยากเรียรายใครไม่อยากทำอะไรที่ ขอบริจาคเฉยๆเราจะมีของที่ระลึกไปให้นะครับใครร่วมทำบุญพี่ท็อปก็จะทำมีของที่ระลึกไปให้แต่ตอนนี้เป็นตุ๊กตาเปลี่ยนนายนะครับได้เลยนะครับนี่ฮะเนี่ยพี่ท็อปบอกว่า
แม่ค่อยๆลง
ถึงกำไรไม่ถึงครึ่งแต่ก็สามารถช่วยพี่น้องประชาชนได้นะครับวันนี้107ก็ประมาณ
รับตังค์ก่อนแม่
คนละโห214ใบเทาเลยนะ
43 สทเมื่อเช้า
สทเมื่อเช้าอ่ะอ๋อ
สทก็ท่วมไหมล่ะ
มา น้ำ
บ้านอยู่หัวสะพาน
ครับ น้ำไม่รู้หรอกว่าเป็นใครพัดมา คุณยายนะครับ บอกเลยเอามารูปรอมาเลย
ใครมีปากกาเมจิขอยืมแท่งหนึ่ง
เก็บให้ดีนะตัดไปเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดินตัดได้เลยเดินตัดได้เลยไม่เป็นไร เก็บให้ดีเก็บให้ดีนะครับก็214ใบเทาก็คำนวณเอาว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่ที่เราจะจากวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้อีกพรุ่งนี้อีกนะพรุ่งนี้มีอีกพรุ่งนี้อีก300 300
ยังไม่เซ็ตเลย
อ๋อ
ยายรับตังค์นะครับ
ใคร
สู้ๆนะครับ46รับ
แจ็ค
ใส่ตังค์ก่อนลูกใส่ตังค์ก่อน
เอ็งเรียกเลยเราทูคุยคมเลย
เรียกลูก47เลขสวยนะครับ
เรียกของเรา ไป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 ของเราข้างบนเลยข้างล่างมีอาสาน้องๆช่วยอยู่ไม่เป็นไร อำเภออะไรอุตรดิตถ์ทองแสนขันครับทองแสนขันทองแสนขันครับ
มีไม้กรูดด้วย 50
นะฮะ ไม่ได้หามาง่ายๆนะครับเราถึงบอกว่าพี่ท็อปนั่งไลฟ์เป็นชั่วโมงนะครับก็ยังไม่ครบ นะครับเมื่อวานเราเข้ามาลุยนะครับก็เกิดอย่างนั้นนะครับที่ น้ำพัดนะครับเรือเรา
โอ้ยจะไม่เอาตังค์เลย
ระวัง น้ำพัดเรือตอนนี้เรากู้ขึ้นมาเรียบร้อย
เฮ้ยประคองหน่อย ขึ้นมาประคองหน่อยประคองหน่อย
ขึ้นมาเลยลูกขึ้นมาขึ้นมา
ดูว่าใครคนแก่ประคองลงบันได
ประคองไปเลยประคองไปเลยไม่ต้องถ่ายลูกไอ้รูปหล่อมาช่วยหน่อย
หนึ่งสอง
เดี๋ยวค่อยถ่าย
โอเคครับ
นี่ไม่ต้องห่วงนี่เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ ขึ้นมาก่อนลูกช่วยก่อนคนแก่เอาเพราะคนแก่ก่อนเอาคนแก่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยอย่าคนหลังเนี่ยเราประคองเลยเดี๋ยวพวก
เดี๋ยวมีน้องๆช่วยรับนะคุณยายนะ
เอาเดินใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะห้ามกำอย่ากำอย่ากำ
ประคองกลัวแกตกกระได ไปยืนข้างล่างไงนี่โอเค
56
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้เดี๋ยวพี่ถ่ายให้
คนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
นี่ฮะน้องๆนะครับจับ
ว่าเดี๋ยวตังค์
มาช่วยกันไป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 ช่วยกันช่วยกันให้น้องไปไอ้แจ็คให้น้องไป ให้น้องไป นี่ยายคนนี้เมื่อเช้านี่ขับซาเล้งวนอยู่จำได้
เอาลงใส่ในกระเป๋าเลย
พยายามให้เราชนอย่างเดียวเลย
ขับซาเล้งวนอยู่เมื่อเช้า
58
ลงใส่กระเป๋าไว้เลย
เดี๋ยวก่อนอะไรครับ
ใส่เป๋านะ
59โอเค อ๋องงนะครับสู้ๆนะครับ60นะครับ
นะครับ นะพ่อ เราพร้อมลุยต่อนะครับเรือกู้มาเรียบร้อยนะครับเครื่องฟิตเรียบร้อยพร้อมลุยต่อเดี๋ยวเรา
ความห่วงใยจาก มูลนิธิร่วมกตัญญู
ต้องอยู่นี่คืนหนึ่งเพราะว่ายังมีอีกนะฮะ300กว่าหลังคาเรือนนะครับอีกหนึ่งหมู่นะครับที่หนักที่เราเข้าไปวันแรกนะครับหมู่นั้นพี่ท็อปเห็นแล้วความลำบากประสานเรียบร้อยแล้วแต่วันนี้ไม่ทันวันนี้ไม่ทันเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้แล้วกัน
3 นี่รับตังค์นะ
เป็นพรุ่งนี้นะครับเป็นพรุ่งนี้เดี๋ยวพี่ท็อปจัดการให้นะฮะไม่ต้องห่วงที่ไหนอุตรดิตถ์ครับผมมีชื่อจังหวัดอยู่อุตรดิตถ์ทองแสนขันทองแสนขันนะ
60 รับตังค์ใส่กระเป๋า
เอาเป็นว่าอุตรดิตถ์นะครับทองแสนขันอำเภออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบครับ
ไอ้นี่อย่าไว้ใจมันนะเดี๋ยวตังค์หาย
นี่นี่ร้อนร้อนไอ้ตัวนี้ร้อนนะ
ลูกพี่บอกอย่าไว้ใจใส่กระเป๋าเลย
ตังเยอะด้วยแก
อุ้ยมีตังค์อยู่อะไรแม่
มี 100 กว่าบาท100
มี
กว่าบาท
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่พอธุระอยู่พอได้
พอธุระ โอเคไปนะครับเดี๋ยวเขามีคนประคอง
ก่อนแม่ ก่อนไม่ต้องรีบ
นี่ช่วยกันไม่ได้ไรไม่ต้องรีบข้างหลังรออยู่แม่
โอ้ยซิปแตกด้วย
เอามาเดิน
ไปแจ๊ค
ค่อยๆเดี๋ยวมีคนประคองลูก
ไอ้แจ๊คจะไปไว้ใจ
เดี๋ยวมีคนประคองเดี๋ยวแจ็คประคอง
66
อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนอยู่อุตรดิตถ์อยู่ไหนนะฮะ
68 9 70สู้ๆนะครับ ด้วยสู้นะตานะ 71
ใส่กระเป๋าเลยใส่กระเป๋าเลยตังค์ใส่กระเป๋าเลยหาย
ใส่กระเป๋าเลยนะนี่ครับแม่ๆนะที่จองตุ๊กตาผ่าเป็นนายนี่ฮะ ถึงมือแล้วนะที่รวมบุญกับพี่ท็อป กำไรเนี่ยบอกตรงต้นทุนก็8ใบแดงแล้ว พี่ท็อปขาย ให้ทุกคนจับจองอยู่ที่13ใบแดงนะครับจะเหลืออยู่ตรงนี้อยู่แค่
ใส่กระเป๋าเลยจ้า
5ใบแดงถูกไหม5ใบแดงเนี่ยแล้วพี่ท็อปแจก ให้พี่น้องประชาชนอยู่2ใบเทา
บอกด้วยนะ
เท่ากับทุกคนเอาตู้เอากำไรจากตุ๊กตาเปลี่ยนลูกชายคุณเนี่ย 4 ตัวเลยนะ
สู้นะครับ
นี้
4ตัวนะครับ4ตัวเลยนะต่อหนึ่งครอบครัว4ตัวนะเนี่ยลองคิดเอาตอนนี้เรายังไม่หมดเหลือหน่อยก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ามาทำ
เดี๋ยวตังหมด
ตังหมดนะตังหมดแม่แม่และคนนะครับตังหมดนะครับ
ตังหมดนะเธอ
ตังหมดนะครับดีใจด้วยนะครับ
ข้างหลังร้องไห้แล้วบอกตังหมดครับหมดมือตังหมดมือ
เดี๋ยวเดือนหน้ามาใหม่
เด็กๆอย่าเพิ่งกลับนะลูกนะ เดี๋ยวมีขนมนะกับค่าขนมให้นะลูก
เด็กๆรอก่อนลูก ไป
เอามา
80
ไม่หมดไม่หมดจะเป็น10 <laughs> ไม่นับด้วยไม่นับด้วยจาก2ใบเทาเป็น4ใบม่วง เราจาก2ใบเทาเราเปลี่ยนเป็น4ใบม่วงดูเยอะหน่อย
ใหม่เลยครับเพิ่งเบิกมาเลยครับ
นะระวังแบงค์บาดมือนะครับ <laughs> นะครับเรามีความสุขครับเนี่ยเอาง่ายๆเนี่ย6ใบเนี่ย
ไอ้ประคองอย่างแรงนะป้าอย่าขาไม่ดี
ประคองนะดีนี่เอามาลูกมารูปหล่อมาเลยนี่เรามี
สู้ๆนะครับ
หมอนไม้นะครับอาสาพื้นที่หมอนไม้นะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมาช่วยนี่ครับหมอนไม้หนึ่งนะครับท่านหมอนไม้หนึ่งท่านประธานนะครับนี่มาช่วยยืนคู่กับพี่ท็อปนะครับนี่คือพันธมิตรนะครับในจิตอาสาด้วยกันนะครับนี่ครับขอบคุณครับ นะ ยัดไปเลยไม่หายอย่างนี้ไม่หายแน่ นะ
แม่กระเป๋ายังดีเลย
ถ้าหายก็หายหมดอ่ะ <laughs> นี่ครับ4ใบม่วงนะครับ4ใบม่วง
สู้นะครับแม่นะพวกเรามูลนิธิร่วมกตัญญู
ไปไอ้แจ็คเดี๋ยว
ท่านประธานมูลนิธินะครับท่านดร.รัตนา
กุญแจรถ
และพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับเป็นห่วงทุกท่านนะครับ
ใส่ย่ามไหมครับ
ใส่ย่ามไว้ใส่ย่ามไว้ โอ๊ยโอ๊ย แหมฟินมากไม่เป็นไรไม่เป็นไร
90อายุ